และวันนี้นะคะน้ำอิงจะมาทดสอบแผ่นกันกระแทกรังไหมเวอร์ชั่นล่าสุดกัน ห้าจุดห้าหก น้ำอิงอยากรู้นะคะว่ามันจะกันได้จริงๆหรือไม่ โอเค สวัสดีค่ะ น้ำอิงค่ะ สืบเนื่องจากคลิปที่น้ำอิงได้ยิงเสื้อเกราะรังไหมไปนะคะ แล้วก็มีผลตอบรับดีมากนะคะ ก่อนหน้านี้น้ำอิงเนี่ยได้ยิงเสื้อเกราะรังไหมนะคะ ไปทั้งหมด สาม เจนด้วยกันนะคะ เริ่มแรกเจนหนึ่งเนี่ยเป็นตัวนี้นะคะ ตัวนี้จะมีน้ำหนักทั้งหมด เก้าร้อย กรัมนะคะ อันนี้คือเจนหนึ่งมหาลัยขอนแก่นเนี่ยเขาก็ได้พัฒนาเพื่อให้มันมีน้ำหนักเบาลงไปอีก ก็มาเป็นเจนที่สองนะคะ เจนสองอ่ะหนักอยู่ เจ็ดร้อย กรัมนะคะ หลังจากนั้นเขาอยากให้มันเบากว่านี้อีก ก็เลยมาเป็นเจนสามนะคะ หนัก ห้าร้อย กรัม ครึ่งกิโลนะคะ เสื้อเกราะเจนหนึ่ง เจนสอง เจนสามเนี่ยมันจะป้องกันได้เฉพาะปืนสั้นเท่านั้นนะคะ อย่างที่น้ำอิงเคยยิงไปก่อนหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นขนาดจุดสามห้าเจ็ด สามแปด เก้า มม จุดสี่ห้า อะไรก็เอามาหมดไม่ทะลุนะคะ ครั้งนี้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นน่ะเขาก็ได้คิดค้นแผ่นเกราะรังไหม แผ่นกันกระแทกรังไหมขึ้นมา เพื่อที่ป้องกันกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก นะคะ ซึ่งผลิตมา สอง รุ่นด้วยกันนะคะ รุ่นแรกก็คือขวามือของน้ำอิง รุ่นนี้มีน้ำหนักทั้งหมด หนึ่งจุดหก กิโล ส่วนซ้ายมือของน้ำอิงรุ่นนี้มีน้ำหนัก สอง กิโลนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะลองชั่ง แผ่นแรกให้ดูก่อนแผ่นนี้นะคะ อ่า เห็นไหมคะ กล้องซูมนะคะ หนึ่งพันหกร้อย กรัมนะคะสำหรับแผ่นนี้นะคะ ส่วนแผ่นที่สอง นะคะ แผ่นที่สองมาลองชั่งกัน ส่วนแผ่นที่สองนะคะ ได้ สองพัน กรัมนะคะ ก็ตามที่ นักวิจัยนะคะ เขาได้คิดค้นมานะคะสองแผ่น ก่อนที่เราจะไปยิง น้ำอิงจะให้ทุกคนดูที่มือน้ำอิงถืออยู่นี่คือ แผ่นสแตนเลสค่ะ ทั่วไปในปัจจุบันใช้นะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะชั่งให้ดูนะคะ หนึ่งจุดสาม กิโลนะคะ อันนี้มันเป็นแผ่นสแตนเลสกันปืนสั้นนะคะ ที่ตำรวจบ้านเราเขาใช้กันอยู่ณปัจจุบันนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะไปวางนะคะ ที่เนินดินแล้วน้ำอิงจะลองยิงให้ดูก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าแผ่นสแตนเลสเนี้ยมันโดนกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ ตรงนู้นนะคะ มา ต่อไปนะคะน้ำอิงจะเริ่มยิงแผ่นสแตนเลสที่ตำรวจไทยใช้ในปัจจุบันนี้ก่อนนะคะโดยน้ำอิงจะใช้กระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก นะคะ มาเดี๋ยวขอใส่หูฟังก่อนนะคะเพราะว่าเสียงมันจะค่อนข้างดังนิดนึงพร้อมแล้วนะคะมามาทุกคนโอ้ทุกคนโอ้ว้าวทะลุแบบคมมากดูรูข้างหลังถ้าเป็นคนนี่ก็คงม้ามแตกนะคะเนี่ยไม่มีรูเข้าไปตรงนี้เลยอะ <laughs> เหมือนรูจิกกุ่งเลยโอเคเดี๋ยวน้ำอิงจะใช้ปืนสั้นยิงบ้างนะคะเอาวางไว้ที่เดิมต่อไปน้ำอิงจะลองปืนสั้นนะคะยิงบ้างนะคะใช้ตัวนี้เลยก๊อกนะคะเก้ามมนะคะมาเริ่มเลยขออีกนัดนะคะอันนี้น้ำอิงใช้ปืนสั้นยิงนะคะขนาดเก้ามมปรากฏว่าไม่ทะลุนะคะแต่ก็บวมแบบบวมเป่งบวมระยะสุดท้ายอยู่นะหัวกระสุนมันน่าจะฉลับออกไปไม่ฝังนะคะซึ่งมันอันตรายมากเวลาเราใช้ทำงานปฏิบัติหน้าที่นะคะถ้าเกิดว่าหัวกระสุนมันฉลับไปโดนคางโดนคอหอยโดนตาโดนจมูกหรือว่าโดนเพื่อนร่วมทีมข้างๆมันก็ไม่โอเคนะคะแผ่นสเตนเลสที่ตำรวจไทยใช้ในปัจจุบันก็คือมันสามารถกันปืนสั้นได้ก็จริงมันไม่สามารถกันกระสุนขนาด ห้าจุดห้าหก ได้นะคะทุกคนต่อไปนะคะน้ำอิงจะมาใช้เหล็กนะคะความหนา เก้า มิลนะคะเดี๋ยวน้ำอิงจะชั่งให้ดูนะคะว่าน้ำหนักเขาจะได้เท่าไหร่นะ ป้าติโทน้ำหนัก สี่พันสองร้อยแปดสิบสาม กรัมนะคะ สี่กิโลกว่า เดี๋ยวน้ำอิงจะใช้เหล็กแผ่นนี้ เก้า มิลนะคะ ไปตั้งไว้ที่เนินดิน แล้วก็น้ำอิงจะใช้ปืนสั้นและปืนยาวลองยิงให้ดูนะคะ มาค่ะ น้ำอิงจะเริ่มทำการยิงนะคะ โดยใช้กระสุน ห้าจุดห้าหก ยิงนะคะ เพจเหล็กหนา เก้า มิล ตึง มาเคลียร์ปืนก่อนนะคะ ไม่เหลือค่ะ คมมาก ด้านหน้า และด้านหลัง อันนี้เหล็ก เก้า มิลนะทุกคน ยังทะลุอ่ะ สุดยอดอ่ะเดี๋ยวต่อไปน้ำอิงจะใช้ปืนสั้นนะคะยิง น้ำอิงอยากรู้นะคะว่ามันจะระแคะระคายเหล็ก เก้า มิลขนาดไหน เดี๋ยวให้ดูลูกเลย น้ำอิงใช้หัวจริงนะคะ ลูกหัวจริงนะ หัวทองแดงนะ อ่ะ มาเรามาดูกัน ทุกคนคะ ไม่ระแคะระคายเลย เหมือนเป็นแค่ภาพวาด <laughs> ลงไปนะคะ ไม่มีอะไรเลยนะคะ และนี่นะคะที่น้ำอิงถืออยู่เป็นแผ่นเกราะลังไหมนะคะ ตัวนี้เป็นตัว สองกิโลนะคะ เดี๋ยวน้ำอิงจะมาลองยิงดูนะคะ เดี๋ยวไปตั้งกันมาทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปทดสอบกันพร้อมกันเลยนะคะ รู้สึกตื่นเต้นอ่ะ อึ้ง โอ้ ว้าว เฮ้ย ไม่ทะลุ เป็นไปได้ไงอ่ะ อ่ะให้ดูข้างหลัง ไม่ทะลุนะคะ เฮ้ยเจ๋งว่ะ คือ มีความนูนขึ้นมานิดเดียวเองอ่ะนูนไม่เยอะเลย ส่วนข้างหน้า อันนี้เป็นดินปืนเขม่ามันฝังอยู่ข้างในนะคะ ลูกฝังอยู่ข้างใน นี่ก็เป็นข้อดีนะคะของแผ่นเกาะลังไหม ที่ลูกมันฝังเข้าไปข้างในมันไม่กระเด็นออกไปนะคะเดี๋ยวต่อไปน้ำอิงจะเอาตัว หนึ่งจุดหก มาให้ ลองยิงกันดูแผ่นนี้นะคะ น้ำอิงถืออยู่เป็นแผ่นเกาะลังไหมนะคะน้ำหนัก หนึ่งจุดหก เดี๋ยวน้ำอิงจะมายิงให้ดูเหมือนเดิมนะคะปะไปวางที่เดิม โอเค น้ำอิงจะยิงแผ่นเกาะลังไหมนะคะ หนึ่งจุดหก กิโลนะคะ เออ แผ่นล้มเลย ทุกคน อันนี้ข้างหน้านะคะ เข้าตรงกลางเลยนะคะ และอันนี้ข้างหลัง อ่าอันนี้คือข้างหลังนะคะมันตุงออกมามันนูนออกมา นูนออกมาแต่ว่ามันไม่ทะลุนะคะนี่ มือน้ำอิงอันนี้มันเป็นเศษไหมเนาะเศษ มันอยู่ข้างในนี่นะคะลูก ไม่ทะลุแต่นูน น้ำอิงจะมาสรุปกันให้ฟังอีกทีหนึ่งนะคะแล้วก็ให้เห็นภาพชัดๆเริ่มแรกก่อนนะคะแผ่นเกาะลังไหมแผ่นแรกที่น้ำอิงยิงนะคะน้ำหนักสองกิโลนะคะอันนี้คือข้างหน้านะคะเข้าตรงกลางนะคะ กระสุนฝังอยู่ข้างในอันนี้คือข้างหลังนะคะ ไม่ระแคะระคายอะไรเลยนะคะไม่บวมไม่ปูดอะไรเลยนะคะ อ่ะอันนี้คือสองกิโล ส่วน อันนี้คือ หนึ่งจุดหก กิโลนะคะ เข้าตรงกลางเหมือนกันนะคะ ส่วนข้างหลังไม่ทะลุนะคะ แต่แผ่นซับแรงมันแตกเฉยๆ แต่ว่านี่น้ำอิงอ้าให้ดู มันไม่ทะลุนะคะ นี่ มันปูดอยู่ตรงนี้นะคะ ฝังอยู่ข้างในไม่ทะลุนะ แต่แผ่นซับแรงข้างนอกมันแตกมันเลยดูเยินเฉยๆนะคะ ถือว่า สุดยอดเลยนะคะ กับฝีมือคนไทยนะคะ แล้วก็ ทางมหาลัยขอนแก่นนะคะ ขอขอบคุณนักวิจัยมากๆเลยนะคะ อยากรู้แล้วค่ะว่าใครเป็นคนผลิตคิดค้นแผ่นเกาะรังไหมเวอร์ชั่นนี้ ห้าจุดห้าหก ขึ้นมานะคะ เราไปคุยกับเขาเลยดีกว่า ค่ะสวัสดีค่ะพี่โจเจอกันอีกแล้วค่ะโหพี่โจสุดยอดมากเลยที่คิดค้นแผ่นเกาะ
สวัสดีครับ
รังไหมขนาด ห้าจุดห้าหก ขึ้นมา
ครับ
น้ำอิงถือว่า สองกิโลเนี่ยเป็นน้ำหนักที่เบามากเลยนะคะทำได้ยังไงคะ
ครับก็ เราก็พัฒนามาตั้งแต่เวอร์ชันแรกๆนะครับตั้งแต่ปืนสั้นมานะครับ
อืม
เพราะว่ามันมีความต้องการแล้วก็มีเหตุการณ์ล่าสุดก็คือที่โคราชนะครับ
อืม
ซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ ปะทะอะไรต่างๆเขาไม่เขามีระดับปืนสั้นแต่เขาไม่มีสำหรับปืนยาว
อืม
นะครับตัวนี้เราก็พยายามเร่งพัฒนาขึ้นมานะครับจริงๆเราพัฒนามานานแล้วแหละประมาณสองปีแล้วแหละแต่เราไปโฟกัสตัวนี้ก่อนนะครับตอนนี้มีความต้องการแล้วก็มีทางเจ้าหน้าที่นะครับ ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่สุ่มเสี่ยงบางพื้นที่นะครับก็ติดต่อทางมหาลัยเข้ามาตรงนี้เราก็ได้พัฒนาขึ้นมานะครับเราก็ทำเป็นสองเวอร์ชัน นะครับเวอร์ชันที่เป็น หนึ่งจุดหก กิโลสำหรับ กันได้ประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นัดนะครับ
อืม
ส่วนตัวนี้ ดูจากสภาพแล้วก็
สภาพยังใหม่อยู่เลย
ก็ เข้าใจว่าน่าจะยิงได้ถึง ถึง สี่ถึงห้า นัด
แผ่นนี้นะคะ
ครับประมาณนี้
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่โจมาคิดค้นแล้วก็ทำแผ่นเกาะรังไหมนี้ขึ้นคะ
ครับอันดับแรกก็คือ เรามองถึงความขาดแคลนของเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานนะครับบางทีเราเห็นเจ้าหน้าที่อย่างตำรวจอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเขา ไม่มีพวกนี้ใช้เราก็พัฒนาส่วนของเรื่องของ อะไรที่มาเกี่ยวกับชาวบ้านเขาด้วยเป็นผลิตภัณฑ์ของที่อยู่ใน ประเทศเราด้วยนะครับเริ่มต้นตั้งแต่สมัยก่อนที่เราทำหนักแผ่นประมาณ
อืม
หนึ่งจุดสี่ กิโลนะครับเราก็พยายามลดน้ำหนักเรื่อยมาจนถึงล่าสุดก็คือตัวนี้หนัก
ห้าร้อยกรัม
ประมาณห้าร้อยกรัมนะครับสำหรับการปืนสั้นนะครับ แล้ว ตัวที่เราทำตัวนี้ก็ได้แรงบันดาลใจมาจาก ความขาดแคลนเหมือนกันนะครับแล้วก็ ที่เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ไม่ไม่ไม่มีใช้ไม่มีประจำตัวนะครับเราก็พยายามคิดคิดคิดให้แล้วก็มีการทดสอบอะไรต่างๆครับก็ส่วนตัวผมเองก็ขอบคุณนะครับ ทางมหาลัยขอนแก่นนะครับที่ให้ให้ให้โอกาสนะครับแล้วก็ในการจดสิทธิบัตรอะไรต่างๆแล้วก็ทางอาจารย์พนมกรนะครับอาจารย์พนมกรขวาขวาของนะครับที่อยู่คณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ แล้วก็น้องเคนะครับน้องเคที่เป็นแรงบันดาลใจคอยท้าทายอะไรต่างๆนะครับ อ่าประมาณนี้ขอบคุณนะครับ
อ๋อ ก็มีทีมงานนะคะที่ คอย คิดค้นช่วยกันเนาะน้ำอิงถือว่าปลาบปลื้มนะคะแล้วก็ยินดีมากนะคะที่มีคนไทยเนี่ยคิดค้นเอาสิ่งเหลือใช้ของเหลือใช้แล้วเนี่ยเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์นะคะและสามารถใช้ในส่วนของ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ทหารนะคะถือว่าสุดยอดมากเลยพี่โจคะแล้วถ้าเกิดว่า มีเจ้าหน้าที่นะคะตำรวจทหารเนี่ยเขาสนใจสามารถติดต่อได้ที่ไหนคะ
ครับก็ติดต่อไปที่มหาลัยขอนแก่นนะครับเดี๋ยวก็จะทิ้งเบอร์โทรให้น้องน้ำอิงนะครับ
แล้วคนธรรมดาทั่วไปซื้อได้ไหมคะพี่โจ
<laughs> อ่าตอนนี้ก็ขอเป็นเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ
โอเค
คนธรรมดาเราไม่ได้เราไม่ได้จำหน่ายให้นะครับเพราะต้องทำเรื่องไปที่มหาลัยขอนแก่นด้วย
นะคะ โอเคเป็นเจ้าหน้าที่นะคะพี่โจคะพอจะบอกราคาคร่าวๆได้ไหมคะ
อ่า ตัวนี้ราคาคร่าวๆจริงๆเราทำไม่แพงเพราะตอนนี้กำลังเคาะคอสอยู่เพราะว่าตัวเนี้ยเราทำทำทำไปเรายังไม่ได้เอาสูตรมาคิดแต่ราคาไม่ไม่แพงครับไม่ไม่ไม่ถึงหนึ่งหมื่นบาทต่อต่อคู่แน่นอน
สุดยอด
นะ อาจจะถูกกว่านั้นถ้าซื้อเยอะนะ
ไม่ถึง หนึ่งหมื่น บาทต่อคู่แล้วกัน ห้าจุดห้าหก ได้พอจะมีราคาพิเศษให้ไหมคะถ้าซื้อเยอะๆ
อ๋อราคาพิเศษมีนะครับมีครับเพราะตอนนี้จริงๆแล้วก็มีหลายหน่วยงานนะครับก็ติดต่อมาอยู่ที่คณะวิศวกรรมศาสตร์เราไม่ได้เอากำไรเลยเลยเราทำให้เจ้าหน้าที่จริงๆนะครับ
ถ้าเกิดว่าใครอ่ะอยากสนับสนุนนะคะเจ้าหน้าที่ทหารเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ทางภาคใต้หรือว่า พื้นที่อื่นๆก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่โจมากเลยนะคะที่เอาแผ่นเกาะมาให้เรายิงทดสอบเดี๋ยวเอาเป็นว่าน้ำอิงขอจัดแผ่นนี้อีกสักสามนัดสี่นัดละกันนะคะ ให้ความชัวร์เพื่อความชัวร์ค่ะทุกคนเดี๋ยวน้ำอิงจะมาลองยิงแผ่นเกาะลังไหมนะคะขนาด สองกิโลนะคะที่เรายิงไปแล้วนัดหนึ่งนะคะมันบอบช้ำไปแล้วนะคะน้ำอิงอยากจัดอีกสามนัดลองดูว่ามันจะกันได้ไหมนะคะถ้าเกิด เรายิงซ้ำ มา เริ่มเลย โอเค เฮ้ย ไม่ทะลุ ไม่ทะลุอ่ะ ดูดิ ไม่มีเลยไม่ทะลุเลย เฮ้ย ดูดิ ขนาดน้ำยิงน้ำอิงมึงยิงใกล้กันมากเลยนะ ดูดิ อันนี้ก็อยู่ใกล้ๆขอบน้ำอิงคิดว่ามันน่าจะทะลุก็ไม่ทะลุ น้ำอิงว่านะ ยิงอีกสักสี่นัดยังไม่เป็นไรเลยเอาจริง แต่ในสถานการณ์จริงอ่ะไม่มีใครโดนยิงขนาดนี้หรอกมั้ง สามสี่นัดติดๆกันอ่ะเนาะ ต้องยก ยกความดีความชอบนะคะให้กับทางคณะวิจัยมหาลัยขอนแก่นมากเลยนะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะที่ทำแผ่นเกาะรังไหมที่น้ำหนักเบาแล้วก็มีคุณค่าให้กับข้าราชการไทยเราได้ใช้กันนะคะขอขอบคุณมากเลยนะคะโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าน้ำอิงมีอะไรจะมายิงทดสอบกันอีกอย่าลืมติดตามรับชมนะคะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ